เขมรเหวอเวียดนามขำลั่นเขมรจะซื้อบินรบคาดใช้เวลากว่า สามสิบ ปีถึงจะบินได้ ขยี้เขมรศักยภาพซื้อได้แค่ลำเดียว บินรบโมเดลตั้งโต๊ะ ขุดขนาดบินฝึกเขมรตอนนี้ยังมีแค่รุ่นคุณปู่อายุ ห้าสิบ ปี จากกรณีที่ในโซเชียลค่ะได้มีการโพสต์รูปของคณะนายทหารกัมพูชา มีการไปเยี่ยมชมบูธจีนในงานแสดงอาวุธ พร้อมกับมีการระบุแคปชั่นว่าผมมีข่าวดีมาบอกทุกคนกัมพูชากำลังเตรียมทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อที่จะซื้อเครื่องบินรบทำให้ต่างก็มีการลุ้นกันค่ะว่าเขมรจะซื้อบินรบรุ่นไหนของจีน เพราะก็มีหลายรุ่นและก็หลายราคา ทางนี้ก็ต้องดูที่ศักยภาพของกัมพูชาด้วยว่ามีงบประมาณกองทัพที่เพียงพอในการซื้อหรือไม่ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มีการถูกใช้ไปแล้วเป็นจำนวนมากในการสู้รบกับไทย ตอนนี้ศักยภาพของกัมพูชาจะสามารถซื้อได้สักกี่ลำ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะประเทศไทยมีเครื่องบินรบทุกรุ่นทุกชนิดรวมกันก็มากกว่า หนึ่งร้อย ลำบวก และพบว่าแค่เพียงเครื่องบินฝึกค่ะ ตอนนี้กัมพูชาก็ยังมีแค่เพียงรุ่น แอล สามสิบเก้า อัลบาทอส ซึ่งก็เป็นรุ่นคุณปู่เก่ากึกอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีบวกๆ ที่ปัจจุบันนี้ค่ะก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะเอาบินขึ้น เพราะสภาพนั้นพร้อมที่จะร่วงได้ตลอดเวลา และเรื่องของนักบินนั้นก็ไม่ต้องถามเลยว่ากัมพูชามีคนที่สามารถขับเครื่องบินรบได้สักกี่คน อย่างไรก็ตามค่ะ ล่าสุดทางด้านของฝั่งเวียดนาม เมื่อได้รู้ข่าวว่ากัมพูชาจะมีการซื้อเครื่องบินรบ ต่างก็มีการออกมาเย้ยขำลั่น มีหนำซ้ำค่ะยังมีการออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชามีแผนที่จะซื้อเครื่องบินรบ หลังจากที่ไปชมงานอาวุธของจีนกี่ลำ โดยในวันนี้ค่ะวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพจข่าวสารทางทหารของเวียดนามค่ะได้มีการออกมาโพสต์ว่าโซเชียลเขมรโพสต์ภาพกองทัพกัมพูชาเยี่ยมชมบูจีนโชว์อาวุธ พร้อมแคปชั่นมีข่าวดีมาบอกทุกคนกัมพูชาเตรียมลงทุนก้อนใหญ่ซื้อเครื่องบินรบหนึ่งตัว พร้อมกับมีการลงภาพค่ะ หลังจากนั้นปรากฏว่าชาวเวียดนามก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่ายังไม่ได้ฝึกนักบินเลยสักคน ไม่ต้องห่วงนะทุกคน เขาจะยังไม่มีกองทัพอากาศที่สมบูรณ์แบบไปอีก สิบ ปี ชาวเวียดนามอีกคนค่ะ มีการเข้ามาตั้งข้อสังเกตในการแปลของ Facebook ว่าอาจจะแปลไม่ตรงหรือไม่ที่เขมรจะซื้อบินรบลำเดียวโดยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะ Google Translate แหละ คุณจะต้องซื้ออย่างน้อยหนึ่งฝูงบินถึงจะซื้อได้ไม่ใช่หรอ โดยส่วนใหญ่ค่ะสำหรับการซื้อบินรบของแต่ละชาติก็ต้องอย่างน้อยหนึ่งฝูงย่อย หรือว่าหนึ่งหน่วยปฏิบัติการ ซึ่งก็จะอยู่ที่ราว สามถึงสี่ ลำ ขนาดชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็ยังสงสัยเหมือนกันเข้ามาถามว่าซื้อหนึ่งชนิด หรือว่าซื้อหนึ่งลำกันแน่ ชาวเวียดนามอีกคนค่ะมีการเย้ยเขมรบนพื้นฐานของไทม์ไลน์ข้อเท็จจริงในการซื้อเครื่องบินรบว่าการจะซื้อเครื่องบินใช้เวลา สิบ ปี การฝึกอบรมใช้เวลา สิบห้า ปี การพัฒนาขีดความสามารถในการรบใช้เวลาอีก ห้า ปี มีการคาดการณ์ว่ากัมพูชาจะพัฒนาขีดความสามารถในการรบได้ภายในปี สองพันห้าสิบห้า และภายในปี สองพันห้าสิบหก เนื่องจากขาดงบประมาณในการบำรุงรักษาเครื่องบินเหล่านั้นก็จะถูกปลดประจำการ จบพร้อมกับมีการใส่อิโมจิหัวเราะ ก็คือประมาณว่ายังไม่ทันได้ใช้รบ กว่าเขมรค่ะจะพร้อมใช้เครื่องบินรบที่มีการซื้อมา ก็คงจะต้องถูกปลดประจำการไปเสียก่อน ชาวเวียดนามบางคนค่ะก็มีการแนะกัมพูชาว่าการลงทุนในระบบป้องกันภัยทางอากาศนั้นดีกว่า การฝึกฝนรวดเร็วง่าย และประหยัดกว่าการลงทุนในการซื้อบินรบ ชาวเวียดนามอีกคนค่ะขยี้แรงว่าใช่ มีให้เลือกซื้อได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น และจะมาพร้อมกับกล่องสำหรับการจัดแสดง ซึ่งก็หมายถึงเครื่องบินรบโมเดลในกล่องโชว์นั่นเอง ชาวเวียดนามอีกคนค่ะบอกว่าเครื่องบินลำเดียวไร้ประโยชน์ คุณต้องมีอย่างน้อยหนึ่งฝูง พวกเขาคงซื้อโมเดลมา ใครจะซื้อของจริงกันล่ะ ชาวเวียดนามบางคนบอกว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นการหาเรื่องหลอกให้ชาวกัมพูชาหลงดีใจไปอย่างนั้น โดยบอกว่าคณะผู้แทนได้ผ่านชมบูธเครื่องบินทำให้ชาวกัมพูชามีเรื่องให้ภาคภูมิใจอีกครั้ง บางคนค่ะถึงกับมีการเอารูปโมเดลรถเอามาลงเย้ยกันเลย แล้วก็พร้อมกับบอกว่าซื้อมาตั้งโชว์น่าจะสวยมาก ชาวเวียดนามอีกคนค่ะก็มีการเตือนสติเขมรว่าประเทศไทยซัดสั่งสอนอย่างแรงจนปากเบี้ยวและตาบวมช้ำแต่ยังไม่สำนึกผิด บางคนค่ะก็มีการเตือนจีนทำนองว่ากำลังจะให้อาวุธกับเขมรที่เหมือนคนป่าว่า ผมบอกคุณแล้วต่อให้คุณมอบนิวเคลียร์ให้กับพวกเขาตอนนี้ พวกเขาก็จะไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร พวกเขาอาจจะเผลอยิงมันใส่จีนด้วยซ้ำ และคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร
หวยจะออก แอปเป๋าตังมีอยู่แล้ว ช้าอยู่ทำไม ตำแหน่งเศรษฐีใหม่ รออยู่ คุณรู้ไหม แค่สลากหนึ่งใบ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซื้อสลากผ่านเรา ได้สลากแท้ สลากจริงจากกองสลาก ปลอดภัย